คุณนีคะสวัสดีค่ะ
ทันหรือเปล่า ช่วงนี้เกิดอาการเหงามาก
อืม
เหงาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนถูกทิ้งอยู่คนเดียวอ่ะ
อืม
ทั้งที่ ก็มีลูกอยู่สองคนนะฮะปกติจะไม่ได้เป็นคนที่เหงาขนาดนี้
อืม
ก็เลยอยากถามคุณหมอว่ามันเป็นอาการของคนที่ย่างเข้าวัยทองหรือเปล่าคะ
ค่ะ
คำว่าวัยทองเนี่ย จำกัดความว่าประมาณอายุ 45 ถึง 50 กว่าๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
จริงๆค่ะ
แต่พูดถึงว่าประจำเดือนเนี่ยคือเพิ่งจะหมดเมื่อต้นปีนี้เองคือหลังจาก
อ๋อ
สงสัยใช่
ต้นปีแล้ว
ค่ะ
แล้วล่ะ
ก็หายไปเลย
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากอาการเหงาแล้วมีอาการอย่างอื่นไหมคะเช่นผิวแห้ง ร้อนวูบร้อนวาบหงุดหงิดอะไรเงี้ยค่ะ
อยู่
เออ
ยังไม่ถึงขั้นขนาดนั้นแต่ก็คือมีบ้าง
ค่ะ
วัยทองเนี่ยจริงๆแล้วถ้าสมัยโบราณนะคะวัยทองนี่เป็นคำบัญญัติศัพท์ไม่กี่ปีนี้เองนะคะ
อ๋อครับ
มาสมัยโบราณก็เรียกวัยแก่หรือวัยชรานะคะจริงๆมันมีความเสื่อมของทั้งจิตใจและร่างกายเมื่อเข้าสู่วัยชรานะคะฉะนั้นความรู้สึกเหงา
อืม ครับ
ขี้ใจน้อยนะคะบางคนร้องไห้โดยที่ไม่มีสาเหตุนะคะ
อือฮึ
อืม
หรือฟังแล้วไม่เข้าหูคนหรือว่าโมโหร้ายนะคะหรือจู้จี้ขี้บ่น
อืม อืม
เป็นได้หลายแบบ
จะเห็นว่าคน อายุมากจู้จี้ขี้บ่นอันนี้ก็คือเป็นอาการของวัยแก่วัยชราซึ่งปัจจุบันพูดให้เพราะว่าวัยทอง
วัยทอง เข้าใจครับอา
นะคะจริงๆก็คือไม่ได้ผิดเพี้ยนก็คือที่คุณนีพูดถูกแล้วก็คือ
อืม
มันเป็นอาการของวัยทองเป็นการเสื่อมของจิตใจและร่างกาย
ครับ
นะคะ
อืม
อืม
อ๋อค่ะ
แล้วควรจะรับมือกับมันยังไงครับคุณหมอ
ค่ะ
ค่ะการจะรับมือกับวัยทองนี่ก็คือต้องทำใจให้มันมีความสุขนะคะคือพูด
ค่ะ
อืม
ง่ายก็ทำยากหน่อยนะคะต้องมีสมาธิปรงมั่งนะคะหรือบางคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บเล็กน้อยคือวัยนี้มาแล้วค่ะมีมันเรื่องยุ่งยากนะคะเรื่องเศรษฐกิจนะคะเรื่องลูกหลานนะคะเรื่องต่างๆมันจะมาละเพราะเป็นไม่เหมือนวัยรุ่นวัยรุ่นนี่
อืม อา อืม อืม
ไม่มีอะไรที่จะให้คิดมากมายเงินก็ขอพ่อขอแม่ตอนนี้
อา สนุกอย่างเดียวอา อา
ค่ะ
เราต้องหาเองฉะนั้นก็จะมีความคิดตรงนี้ขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
อืม
แล้วก็ความเหงาเนี่ยสมัยก่อนอย่างคุณฮาร์ทบอกคุณฮาร์ทก็เหงาแต่พอวัยทองนี่มันเหงามาก
<chuckles> อ๋อครับ
อืม
นะคะมันจะเหงา
อา
บางทีมันก็เหงาแบบไม่มีสาเหตุนะคะ
มากขึ้น ใช่แล้ว
อืม
อะฮะ
ค่ะ
คือไม่มีเหตุผล
ครับ
ค่ะ
ใช่มันไม่มีเหตุผลแล้วบางทีก็พูดอะไรนิดนึงอะมีความรู้สึกว่าเออน้อยใจคือขี้น้อยใจ
เนื่องจากค่ะ ใช่แล้ว นะคะอันนี้ก็เป็น
จากที่เราแต่ไหนแต่ไรมาก็จะเป็นอะไรที่ไม่เคยสนใจไม่เคยแคร์อะไรสักอย่างนะ
ค่ะ ใช่
คือ
อืม
แล้วค่ะ
สู้งานมาตลอดนะฮะ
ค่ะก็คือเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยน
ค่ะ
มัน
วัยนะคะเช่นวัยเด็กมาเป็นวัยรุ่นเราก็จะมีอะไรที่หงุดหงิดหัวใจสักช่วงหนึ่งพอเราเป็นวัยรุ่นเราก็จะชิน
ค่ะ
อือฮึ
พอวัยรุ่นเข้าสู่วัยแต่งงานเราก็จะมีเรื่องพอเข้าสู่วัยทองหรือวัยชราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้สักช่วงคุณนีคะแล้วเดี๋ยวร่างกายมันจะชิน
ประมาณเท่าไรคะคุณหมอสักกี่ปีเผื่อ
สักกี่ปีส่วนใหญ่ก็ปี2 ปี
คุณนีจะได้เตรียมใจ
ปี
นะคะปี
สักปี
2ปีแล้
2
2
วจะชิน
ปี แล้วจะชินเราก็จะ
อ๋อ
หรือคนรอบข้างชิน
โอ้โหเป็นปีเลยเหรอคะ
โถคุณนีปี 2ปีเองครับไม่นานครับชิน
<laughs> คือไม่เราชินก็คนรอบข้างชิน
อ๋อ
แล้วอย่างนี้นี่ต้องหายาอะไรทานไหมคะ
นะคะ
เออกินยา
เออ
ใช่ค่ะเมื่อไหร่ที่เข้าสู่วัยทองนะคะก็จะแนะนำให้เสริมแคลเซียมละ
อะไรได้ไหมครับ อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเสริมแคลเซียมนี่แนะนำตั้งแต่ 35-40 ปีนะคะเพื่อเรื่องกระดูกพรุนแต่เรื่องของจิตใจเนี่ยจริงๆแล้วต้องมาประเมินดูว่าจำเป็นต้องรับประทานยาไหมนะคะถ้า
อ๋อ อืม
อืม
บางคนถึงขั้นเศร้ามากนั่งร้องไห้หรือคิดฆ่าตัวตายอันนี้เราต้องใช้ยาช่วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเศร้าเล็กๆน้อยๆเหงาๆอะไรแล้วก็ทำให้เกิดกระตุ้นมีแรงกระตุ้นให้ทำให้หายเหงาอะไรอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องใช้นะ
อืม
หา hobby หางานอดิเรกทำนะฮะอะไรเงี้ย
คะ ฉะนั้น ค่ะ
อา
ค่ะ
และก็การเลือกใช้ฮอร์โมนทดแทนการหมดประจำเดือนนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีข้อบ่งชี้นะคะถ้าร้อนวูบร้อนวาบจนนอนไม่หลับนะแสดงว่าฮอร์โมนตกเยอะเราก็จะเลือกใช้
ค่ะ อ
อืม
นะคะฉะ
า
แต่อันนี้ยังหลับสบายดีอยู่
นั้นจริงๆแล้ว ค่ะฟังแล้วคุณนีค่อนข้างจะอะไรคะ
<chuckles>
เนี่ยฟังดูแล้วรื่นเริงนะ
รื่นเริง
ไม่น่าจะเหงา
สรุปเรื่องยาถ้ามีจำเป็นก็น่าจะมีแคลเซียมอย่างเดียวอะค่ะ
ค่ะเสริมแคลเซียมนะคะหรือ
ครับ
ค่ะ
รับประทานนมพร่องไขมันจืดทุกวันน้ำ
อืม
ค่ะ
เต้าหู้ทุกวันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วตรงนี้ก็ความเหงาเล็กๆน้อยๆบางทีเป็นตัวกระตุ้นนะคุณฮาร์ทเวลาคุณฮาร์ทเหงาอาจจะคิดเพลงออก
อืม ตอนนี้หันมาเล่นเปียโน
ค่ะค่ะค่ะ
เล่นเปียโน
ขอบคุณมากค่ะ
ค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ครับครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะคุณ
ที่ให้คำแนะนำ
ค่ะ
นี
ขอบพระคุณอย่างสูง
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ